อัญญา บอนสีสวัสดีครับพบกับอัญญา บอนสีใน EP ไม้กระถาง 6 นิ้ว เช่นเคย วันนี้นะพามารับชมนะครับทั้งหมด 60 กระถาง สำหรับลูกค้าที่โทรมาแล้วไลน์มาแล้วพ่อค้ายังไม่ได้ตอบกลับหรือยังไม่ได้อ่านโดยทันทีพ่อค้า ต้องขออภัยด้วยนะครับเนื่องจากว่าพ่อค้าติดธุระอยู่เดี๋ยวพ่อค้าทำธุระเสร็จเดี๋ยวพ่อค้าจะติดต่อกลับ ลูกค้าทุกๆคน สำหรับบอนสีของลูกค้านะครับหากมีใบเหี่ยวใบเน่าอย่างนี้นะครับ ให้รีบนำออกเพราะว่า เขาซ้อนทับไปอีกใบหนึ่งใบข้างล่างไม่ได้รับแสงเขาก็จะเหี่ยวตาม เขาก็จะเน่าตามไปด้วยนะครับหรือว่าโรคระบาด ใบเน่าที่ติดกัน ติดมาจากโดยส่วนใหญ่ก็คือใบบนทับใบล่าง แล้วเขาไม่สามารถที่จะ ปรุงอาหารได้โดยส่วนนั้นก็จะเสียไป ก็จะเป็นใบเน่าลามไปเรื่อยๆโดยปกติใบของบอนสีจะอยู่ถ้าอยู่ในตู้นะครับอยู่ได้ประมาณ 3-4 เดือนแต่ถ้าอยู่นอกตู้ก็อยู่ได้ประมาณ 2-3 เดือน แต่บางสายพันธุ์ก็อยู่ได้ถึง 4 เดือนเช่นกัน ขึ้นอยู่กับว่าเขาปรับตัวกับพื้นที่นั้นๆได้อย่างไรนะครับ ถ้าเขาเคยอยู่นอกตู้อยู่แล้วเขาจะอยู่ได้ 3-4 เดือนเช่นกัน แต่หากเกิดในตู้แล้วไปโตที่นอกตู้นะครับใบชุดนั้นก็จะอยู่ได้ประมาณ 2-3 เดือนเนื่องจากสภาพอากาศที่เขาเคยอยู่ตอนแรกเขาจะปรับตัวให้ใบของเขา ให้อยู่กับอากาศในช่วงชุดแรก หากมีการเปลี่ยนแปลงบางครั้งก็ดีขึ้นถ้าดีขึ้นเขาก็จะอยู่ได้ต่อแต่ถ้า สภาพอากาศแย่ลงเขาไม่ได้เตรียมตัวไว้ เขาก็จะทิ้งใบเร็วขึ้นแต่ใบใหม่ของเขาขึ้นมาเขาก็จะ อยู่ได้นานตามสภาพอากาศก่อนการนำเสนอขออนุญาตชี้แจงเราจัดส่งแบบแพ็คทั้งกระถางห่อด้วยกระดาษลังแพ็คลงกล่องกระดาษ จัดส่งพัสดุ EMS โดยไปรษณีย์ไทย ค่าจัดส่งแบบเหมากรณีโอนหรือเก็บเงินปลายทางเราคิดที่50 บาทเท่ากันจะเหมากี่กระถางก็ได้ระยะเวลาในการจัดส่งภาคเหนือภาคกลางภาคตะวันออกภาคอีสานใช้เวลา 1-2 วันภาคใต้ใช้เวลา 2-4 วันหากเนิ่นนานกว่าที่พ่อค้าแจ้งสามารถติดต่อกลับมาที่อัญญา บอนสีเพื่อให้ทางอัญญา บอนสีทำการติดต่อทวงถามเช็คหมายเลขพัสดุให้หรือสามารถเช็คจากหมายเลขพัสดุที่ทางอัญญา บอนสีส่งให้ได้ขออนุญาตชี้แจงเพิ่มเติมมุมด้านบนขวามือเป็นหมายเลข EP แต่ละ EP จะมีลักษณะหน้าไม้จำนวนต้นจำนวนหน่อและราคาไม่เท่ากันดังนั้นท่านต้องจดจำหมายเลข EP และวันที่เพื่อให้ได้บอนสีที่ตรงกับที่ยกในคลิปส่วนด้านล่างซ้ายมือเป็นหมายเลขติดต่อเป็นทั้งเบอร์โทรและไลน์สามารถติดต่อได้ทั้ง2ช่องทาง มาเริ่มกันที่กระถางที่1ครับชายชนช่วงนี้ก็จะน้อยลงนะครับ เนื่องจากว่า จำนวนลดน้อยลงแล้วสำหรับรุ่นนี้ ชายชนกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา150 บาทครับชายชนให้ไปที่ราคา150 บาทครับ สิริพรนะผ่าแผงมาจากชายชนแดงแดงสวยๆแดงทั้งใบแบบนี้ มีชื่อว่าสิริพรสิริพรกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา 70 บาทครับสิริพรให้ไปที่ราคา 70 บาทครับ สาลิกาลิ้นทอง2ต้นในกระถางกระถางนี้พ่อค้าไปที่ราคา 80 บาทครับสาลิกาลิ้นทองให้ไปที่ราคา 80 บาทครับ เมืองนครชุมฟอร์มโตโต2ต้นในกระถาง เมืองนครชุมกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา 90 บาทครับเมืองนครชุม ให้ไปที่ราคา 90 บาทครับ มิตรไมตรี วันนี้มีมาแบ่ง3กระถางนะครับมีเยอะยกเยอะนะครับมีน้อย ยกน้อยนิดนึง มิตรไมตรีกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา 80 บาทครับ1ต้นกับ1ต้น1หน่อกระถางนี้ให้ไปที่ราคา 70 บาทครับ มิตรไมตรีให้ไปที่ราคา 70 บาทครับ มิตรไมตรีกระถางที่2 2ต้น ในกระถางสวยๆฟอร์มเท่ากัน กระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา 80 บาทครับมิตรไมตรีกระถางที่2ให้ไปที่ราคา 80 บาทครับ มิตรไมตรีกระถางที่3ครับ2ต้นในกระถางเช่นกัน กระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา 80 บาทเช่นกันครับกระถางที่3ครับ นางสวาหะฟอร์ม2ต้นในกระถาง กระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา 100 บาทครับกระถางที่1ให้ไปที่ราคา 100 บาทครับ นางสวาหะกระถางที่2ฟอร์มสวยๆ2ต้นในกระถางเช่นกัน กระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา 100 บาทครับกระถางที่2ให้ไปที่ราคา 100 บาทครับ เทพดาราแผงเขียวนะครับกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา 50 บาทครับมี1กระถางครับ ให้ไปที่ราคา 50 บาทครับเทพดาราแผงเขียว สาวนครชัยศรีฟอร์ม2ต้นในกระถาง กระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา 80 บาทครับสาวนครชัยศรีให้ไปที่ราคา 80 บาทครับ ดาราพันธุ์ฟอร์มสวยๆ1ต้นในกระถาง เขาเริ่มกัดสีมาสีสว่างมาแล้วนะครับหลังจากที่เริ่มได้แสง ดาราพันธุ์กระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา 80 บาทครับดาราพันธุ์ให้ไปที่ราคา 80 บาทครับ หงส์นรุนฟอร์ม2ต้นในกระถาง กัดสีมาแล้วสวยๆกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา 130 บาทครับหงส์ดรุณให้ไปที่ราคา 130 บาทครับ พริกกับเกลือฟอร์ม2ต้นในกระถางวันนี้มีมาแบ่ง1กระถางกระถางนี้ให้ไปที่ราคา 100 บาทให้ไปที่ราคา 100 บาทครับ ถาดบางแก้วฟอร์มสวยๆกระถางนี้มี2ต้น กระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา100 บาทครับทานบางแก้วให้ไปที่ราคา100 บาทครับ รัศมีเงินฟอร์มสวยๆกอใหญ่ๆ2ต้นในกระถางกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา100 บาทครับรัศมีเงิน กระถางที่1ให้ไปที่ราคา100 บาทครับ รัศมีเงินกระถางที่2ฟอร์มสวยๆ2ต้นในกระถาง ฟอร์มโตๆกระถางนี้พ่อค้าไปที่ราคา100 บาทเช่นกันครับรัศมีเงินกระถางที่2นพเก้าป้ายสวยๆมี3ต้นในกระถางกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา120 บาทครับนพเก้า3ต้นในกระถางป้ายสวยๆป้ายทุกใบ ป้ายทุกต้น กระถางนี้ให้ไปที่ราคา120 บาทครับนพเก้า ท้าวสหัสเดชะสีสวยๆ2ต้นในกระถางท้าวสหัสเดชะ เป็นไม้สีขาวที่มีความสวยงามนะครับตะโพกเขาจะใหญ่นะครับถ้าเป็นกวนอิมสะโพกเขาจะเล็กแล้วก็ใบเรียวยาว สหัสเดชะกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา90 บาทครับสหัสเดชะให้ไปที่ราคา90 บาทครับ เมืองใหม่ใบกลมๆ2ต้นในกระถาง เมืองใหม่กระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา90 บาทครับเมืองใหม่ให้ไปที่ราคา90 บาทครับกัดสีสวยๆใบกลมๆไก่ตัวงามฟอร์มกอครับกอแน่นๆแบบนี้มีทั้งหมด2ต้นกับ2หน่อ ไก่ตัวงามกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา90 บาทครับไก่ตัวงามให้ไปที่ราคา90 บาทครับ ท้าวพันตาวันนี้มีมาแบ่ง2กระถางนักกระถางละ2ต้นครับท้าวพันตา2ต้นในกระถางกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา100 บาทครับท้าวพันตาให้ไปที่ราคา100 บาทครับกระถางที่1ท้าวพันตากระถางที่2ครับ2ต้นกับ2หน่อหน่อซ้ายครับหน่อด้านขวา2ต้นกับ2หน่อกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา100 บาทครับท้าวพันตากระถางที่2ให้ไปที่ราคา100 บาทครับ หงสุวรรณฟอร์มสวยๆครับ2ต้นกับ1หน่อหน่อของเขาอยู่ด้านนี้นะครับ2ใบนะครับหน่อเขา2ใบ หงสุวรรณ2ต้นกับ1หน่อกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา80 บาทครับ หงสุวรรณให้ไปที่ราคา80 บาทครับ หงสุวรรณกระถางที่2ครับฟอร์ม2ต้นในกระถางกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา80 บาทครับกระถางที่2ให้ไปที่ราคา80 บาทครับ หงสุวรรณกระถางที่3ครับฟอร์มกำลังสวยนะครับ2ต้นกับ1หน่อ หงสุวรรณกระถางที่3ให้ไปที่ราคา80 บาทครับ2ต้น1หน่อให้ไปที่ราคา80 บาทครับ ชมพูทวีปด่างน้อยครับหลอดใหม่ของเขาก็ด่างมานะครับ ชมพูทวีปด่างน้อยกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา60 บาทครับชมพูทวีปด่างน้อยให้ไปที่ราคา60 บาทครับ จังหวัดระยองด่างน้อยนะครับด่างไม่ตัดสีไม่ชัดเจนนะครับด่างแล้วก็ หลอดใหม่ของเขาก็เขียวด่างมานะครับ กระถางนี้พ่อค้าให้ไปในราคาด่างน้อยครับ70 บาทครับจังหวัดระยองด่างน้อยให้ไปที่ราคา70 บาทครับ อาจเป็นเพราะช่วงนี้ช่วงก่อนหน้านี้แดดไม่ค่อยเต็มวันนะครับแดดไม่ค่อยมี สีของเขาก็จะไม่จัดจ้านสักเท่าไหร่เปาบุญจิ้นฟอร์ม3ต้นในกระถางนะครับ กระถางที่1ฟอร์ม3ต้นในกระถางกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา 80 บาทครับเปาบุญจิ้น3ต้นในกระถางให้ไปที่ราคา80 บาทครับ เปาบุญจิ้นกระถางที่2ครับกระถางนี้ ฟอร์มโตๆกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา80 บาทครับเปาบุญจิ้นกระถางที่2ให้ไปราคา80 บาทครับ มณีจันทร์สายลุ้นครับ2ต้นในกระถางลุ้นที่ลูกของเขาว่าจะมีหน่อมาเพิ่มเป็นด่างเพิ่มอีกไหม มณีจันทร์สายลุ้นกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา60 บาทครับเฉพาะกระถางนี้นะครับให้ไปที่ราคา60 บาทครับ มณีจันทร์สายลุ้นกระถางที่2ครับ ตัวนี้ยังไม่เห็นด่างนะครับให้ไปที่ราคา50 บาทครับมณีจันทร์สายลุ้นให้ไปที่ราคา50 บาทครับ รัตนรุ่งโรจน์สายลุ้นครับ1 2ต้นในกระถาง กระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา50 บาทครับรัตนรุ่งโรจน์สายลุ้น ให้ไปที่ราคา50 บาทครับ กระถางนี้เป็นพญานาคราช1ต้นแล้วก็น่าจะเป็นลูกไม้นะครับเพราะเราใช้ดินเก่ามาผสม กับดินใบก้ามปูเพื่อให้ดินร่วนซุย พญานาคราชกระถางนี้ กับลูกไม้นะครับ พ่อค้าให้ไปที่ราคา80 บาทครับพญานาคราชกระถางนี้ให้ไปที่ราคา80 บาทครับ กำปั่นทองครับเริ่มกัดสีมาแล้วนะครับ ฟอร์ม2ต้นในกระถางกำปั่นทองกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา60 บาทครับกำปั่นทองให้ไปที่ราคา60 บาทครับ กระถางนี้เป็นสุรเสนปลูก2ต้นในกระถางนะครับกัดส้มหน้าส้มมาแล้วกระถางนี้ พ่อค้าให้ไปที่ราคา100 บาทครับสุรเสนให้ไปที่ราคา100 บาทครับ เมืองกาญจนบุรีครับใบกลมสีเขียวกัดเม็ดขาวนะครับ กระถางนี้2ต้นในกระถางพ่อค้าให้ไปที่ราคา80 บาทครับเมืองกาญจนบุรีให้ไปที่ราคา80 บาทครับ สองฝั่งโขงวันนี้มีมาแบ่ง2กระถางนะครับกระถางแรกนะครับกระถางที่1หน้าออกโทนเขียวกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา70 บาทครับ สองฝั่งโขงกระถางที่1ให้ไปที่ราคา70 บาทครับ สองฝั่งโขงกระถางที่2ครับ ออกโทนเขียวไปนิดนึงเหมือนกันนะครับกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา70 บาทเช่นกันครับสองฝั่งโขงกระถางที่2ให้ไปที่ราคา70 บาทครับ ไก่สุดสงวนครับฟอร์ม2ต้นในกระถางต้นหนึ่งโตครับอีกต้นหนึ่งยังไม่โตเท่าไหร่กระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา70 บาทครับ2ต้นในกระถางให้ไปที่ราคา70 บาทครับไก่สุดสงวนกระถางที่2ครับ กระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา70 บาทเท่ากันครับยังไม่กัดสียังไม่เยอะครับให้ไปที่ราคา70 บาทครับไก่สุดสงวนกระถางที่2ผีเสื้อสมุทร ฟอร์ม2ต้นในกระถางกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา80 บาทครับ ผีเสื้อสมุทรฟอร์มสูงๆแบบนี้ พ่อค้าให้ไปที่ราคา80 บาทครับ ผีเสื้อสมุทรกระถางที่2ครับฟอร์ม2ต้นในกระถางเช่นกัน กระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา80 บาทครับผีเสื้อสมุทรกระถางที่2ให้ไปที่ราคา80 บาทครับ หมากันตะกะครับฟอร์มกอนะครับ ชุดท้ายๆแล้วนะครับ และกันตะกะฟอร์มกอกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา80 บาทครับ2ต้นกับ1หน่อแล้วก็หน่อเล็กๆครับเพิ่งโผล่มา ยอดของเขาเพิ่งโผล่มา1ยอดครับพ้นดินประมาณ1เซนแล้ว มากันตะกะกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา80 บาทครับกระถางที่1มากันตะกะกระถางที่2ครับ1ต้นกับ3หน่อ กระถางนี้พ่อค้าจัดโปรให้เหลือ70 บาทนะครับกระถางที่2ให้ไปที่ราคา70 บาทครับมากันตะกะกระถางที่2ตุ๊กแกก้านดำฟอร์มตัวโตนะครับ1ต้นในกระถาง หลอดใหม่มาก็สีสวยๆกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา100 บาทครับตุ๊กแกก้านดำกระถางนี้ให้ไปที่ราคา100 บาทครับเมืองฉิมพีเมืองฉิมพีฟอร์มกอนะกอแน่นๆแบบนี้เมืองฉิมพีกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา50 บาทครับจัดโปรให้ในราคา50 บาทครับ เฉพาะกระถางในคลิปเท่านั้นนะครับ50 บาทครับ เศรษฐีเมืองขอนแก่นครับฟอร์ม2ต้นกับ1หน่อในกระถางนะครับฟอร์ม2ต้น1หน่อในกระถางกระถางนี้ ให้ไปที่ราคา90 บาทครับเศรษฐีเมืองขอนแก่นให้ไปที่ราคา90 บาทครับ เศรษฐีเมืองขอนแก่นกระถางที่2ครับ3ต้นในกระถางกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา80 บาทครับเศรษฐีเมืองขอนแก่นกระถางที่2ให้ไปที่ราคา80 บาทครับหริพุนชัยฟอร์ม2ต้นกับ2หน่อ2ต้นกับ3หน่อนะครับหริพุนชัยฟอร์มกอกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา110 บาทครับหริพุนชัยให้ไปที่ราคา110 บาทครับพระโมคคัลลานะ2ต้นในกระถางบอนกาบสีสวยๆลำต้นแข็งแรงนะครับพ่อค้ากระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา90 บาทครับพระโมคคัลลานะให้ไปที่ราคา90 บาทครับสีกัดสีสวยๆมาแล้วนะครับช่วงนี้ แดดดีก็จะได้สีสวยๆกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา90 บาทครับมงคลทรัพย์ครับ กระถางนี้ออกสีชมพูจางๆนะครับกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา80 บาทครับมงคลทรัพย์ให้ไปที่ราคา80 บาทครับเพชรพระอุมากอสวยๆนะครับ2ต้นในกระถางเป็นใบ ของเขาดกมากนะครับ เพชรพระอุมากระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา120 บาทครับเพชรพระอุมาให้ไปที่ราคา120 บาทครับ หนุมานหาวเป็นดาวเป็นเดือนนะครับ ความสองต้นในกระถางกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา80 บาทครับ หนุมานหาวเป็นดาวเป็นเดือนให้ไปที่ราคา80 บาทครับวิมานชมพูครับฟอร์มเตี้ยนะครับไม้ฟอร์มเตี้ยใบดก วิมานชมพู1ต้นในกระถางพ่อค้าให้ไปที่ราคา80 บาทครับ1ต้นในกระถางให้ไปที่ราคา80 บาทครับ รอบปีวันนี้มีมาแบ่ง1กระถางนะครับ1กระถาง1ต้นกับ3หน่อ1ต้นกับ3หน่อรอบปีกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา80 บาทครับรอบปีให้ไปที่ราคา80 บาทครับรักเอยนะครับ ถ้าแดดเยอะก็จะมีสีเหลืองแซมๆมาอย่างนี้นะครับ ด่างขาวด่างเหลือง รักเอยกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา70 บาทครับรักเอยให้ไปที่ราคา70 บาทครับ รักเอยกระถางที่2ครับกระถางนี้ ป้ายสวยๆกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา80 บาทครับรักเอยกระถางที่2ให้ไปที่ราคา80 บาทครับ พันดาว กระถางนี้มี2ต้นในกระถางกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา80 บาทนะครับราคาหน้าไม้ที่พ่อค้ายกในแต่ละคลิปนะครับ ชื่อเดียวกันนะครับราคาอาจจะไม่เท่ากันขึ้นอยู่กับ การความโตแล้วก็การกัดเม็ดกัดสีหน้าไม้นะครับ แล้วก็จำนวนต้นในกระถาง ราคาจึงไม่เท่ากันครับแนะนำให้ดูจากในคลิปเป็นส่วนใหญ่ แต่ถ้าให้พ่อค้าหาให้นะครับนอก เหนือจากในคลิปพ่อค้าก็จะแจ้งราคาอีกทีหนึ่งหรือสนใจก็จะอิงราคาจาก ไม้ที่เคยยกตามปกตินะครับยกเว้นว่าลูกค้าเน้นว่าต้นใหญ่ยกเว้นกรณีที่ลูกค้าแจ้งว่าต้องการต้นใหญ่ๆ ก็ราคาก็จะเพิ่มขึ้นตาม ขนาดและจำนวนใบจำนวนหน่อ พันดาวกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา80 บาทครับยอดมงกุฎสายลุ้นนะครับ ยอดมงกุฎลุ้นกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา50 บาทครับยอดมงกุฎลุ้นให้ไปที่ราคา50 บาทครับมีทั้งหมด4ต้นในกระถาง เพชรบ้านปทุมป้ายสวยๆ มี1ต้นในกระถางนะครับป้ายสวยป้ายทุกใบ ป้ายเจ็บๆนะครับสีสันตัดกันชัดเจน เพชรบ้านปทุมกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา80 บาทครับเพชรบ้านปทุมให้ไปที่ราคา80 บาทครับ เจ้าฟ้ากุ้งกัดสีชมพูเม็ดกระดูกสีชมพูอ่อน กัดเม็ดสีขาวนะครับ ผืนใบออกสีชมพูนิดๆนะครับ กระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา80 บาทครับเจ้าฟ้ากุ้งให้ไปที่ราคา80 บาทครับ เจ้ากรุงอังวะฟอร์ม2ต้นในกระถางนะครับ กาบสวยๆนะครับกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา 80 บาทครับเจ้ากงวะให้ไปที่ราคา 80 บาทครับ แสนรักวันนี้มีมาแบ่ง1กระถางครับแสนรักกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา 60 บาทครับ แสนรักให้ไปที่ราคา 60 บาทครับนาลีสยามฟอร์มพุ่มสวยๆนะครับ2ต้นในกระถาง นาลีสยามกระถางนี้พ่อค้ากระถางที่1พ่อค้าให้ไปที่ราคา 80 บาทครับนาลีสยามกระถางที่1ให้ไปที่ราคา 80 บาทครับ นาลีสยามกระถางที่2ครับกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา ความเล็กลงมานะครับให้ไปที่ราคา 70 บาทครับนาลีสยามกระถางที่2ให้ไปที่ราคา 70 บาทครับ กระถางนี้เป็น พนมไพรครับพนมไพรก็จะกัดติ้ว เป็นใบไผ่ หลิวออกโซนชมพูนะครับ ใบสีน้ำตาลเข้มกระดูกสีน้ำตาลเข้ม โทนชมพู2ต้น3ต้นในกระถางพนมไพรกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา120 บาทครับพนมไพรให้ไปที่ราคา120 บาทครับ หนุมานประสานกายครับที่สวนเลี้ยงนอกตู้แล้ว เขาไม่ทิ้งใบไม่เป็นเชื้อราเหมือนต้นอื่นนะครับ หนุมานประสานกายกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา140 บาทครับฟอร์ม2ต้นในกระถางให้ไปที่ราคา140 บาทครับ ราหูอมจันทร์นะครับเริ่มกัด สีมาแล้วนะครับ ราหูอมจันทร์2ต้นในกระถางกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา 90 บาทครับราหูอมจันทร์ใบหนาๆใบดกๆให้ไปที่ราคา 90 บาทครับ ทิพวารีฟอร์มสวยๆ2ต้นในกระถาง ทิพวารีกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา 50 บาทครับทิพวารีให้ไปที่ราคา 50 บาทครับเพชรมณฑล2ต้นในกระถางน่าจะเป็นท้ายๆแล้วนะครับเพราะว่าด้านหลังไม่มีแล้ว เพชรมณฑลกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา100 บาทครับ2ต้นในกระถางให้ไปที่ราคา100 บาทครับทองประกายแสด2ต้นในกระถางเช่นกันนะครับกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา100 บาทครับทองประกายแสดให้ไปที่ราคา100 บาทครับกระถางที่1ทองประกายแสดกระถางที่2 2ต้นในกระถางเช่นกันกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา100 บาทเช่นกันครับกระถางที่2เงินแสนฟอร์มสวยๆนะครับ2ต้นในกระถางใบดกใบหนา เงินแสนกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา ตัวนี้ไม่ตัวลุ้นป้ายนะครับให้ไปที่ราคา70 บาทครับเงินแสนกระถางนี้ให้ไปที่ราคา70 บาทครับเงินแสนกระถางที่2ครับใบดกใบหนาเช่นกันนะครับ2ต้นในกระถาง เป็นเงินแสนลุ้นนะครับให้ไปที่ราคา70 บาทเช่นกันครับกระถางที่2สิริโชคครับวันนี้มีมาแบ่ง2กระถาง สิริโชคกระถางที่1กระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา 90 บาทครับสองต้นในกระถางให้ไปที่ราคา 90 บาทครับ สิริโชคกระถางที่2ครับกระถางสุดท้ายแล้วนะครับสิริโชคกระถางที่2กระถางนี้ พ่อค้าให้ไปที่ราคา 90 บาทเช่นกันครับสิริโชคกระถางที่2 90 บาทครับ ซับพนม วันนี้ซับพนม2ต้นในกระถางนะครับมีออกใบยาวนิดนึงแล้วก็ต้นหนึ่งแล้วก็ใบธรรมดา เป็นปกติต้นหนึ่ง ซับพนมกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา120 บาทครับซับพนมให้ไปที่ราคา120 บาทครับเป็นกระถางสุดท้ายสำหรับวันนี้ ลูกค้าที่ต้องการสั่งซื้อบอนสีโทรมาที่ 0876115169 เบอร์นี้เป็นทั้งไลน์และเบอร์โทร สามารถติดต่อได้ทั้ง2ช่องทางนะครับ หากโทรมาแล้วนะครับพ่อค้าไม่ได้รับสายหรือไม่ได้ตอบไลน์ ให้รอลูกค้ารอสักแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวพ่อค้าจะติดต่อกลับไป หลังจากพ่อค้าทำธุระเสร็จอย่าลืมนะครับท่านบนขวามือเป็น EP ถ้าท่านไม่พ่อค้าจะจัดไม้ให้ตาม EP ที่พ่อค้ายกนะครับ ยกเว้นลูกค้าบอกว่าเป็นไม้ ที่ไม่อยู่ในคลิปแต่อยากได้นะครับให้พ่อค้าจัดหาให้เดี๋ยวพ่อค้าก็จะ จัดหาให้และก็ถ่ายรูปให้ดูอีกครั้งหนึ่ง สำหรับวันนี้ทางอัญญา บอนสีขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ